สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบสองกลยุทธ์สำคัญนะคะสำหรับการสร้างการตลาดที่มั่นคง โดยเฉพาะการมั่นคงในหัวใจของคุณนะคะ เพราะว่าถ้าการตลาดหรืออะไรที่คุณทำหรือแม้แต่สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ถ้าคุณเองยังไม่เกิดความมั่นคง หรือคุณเองยังไม่อยากซื้อสินค้านั้นหรือการตลาดนั้นไม่มั่นคงแน่นอน เพราะตัวคุณเองคุณยังไม่ได้ตระหนักรู้ ถึงสิ่งที่จะเป็นข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ ว่ามันคืออะไร ทำไมตัวคุณเองยังรู้สึกไม่ชอบ หรือตัวคุณเองยังไม่มั่นใจนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดได้เลยว่าการตลาดของคุณจะมั่นคงหรือเปล่า ถ้าตัวคุณรู้สึกมั่นคง ตัวคุณรู้สึกว่ามันใช่ อันนี้ค่ะ เป็นดัชนีชี้วัดว่าคุณได้ทำการตลาดมาถูกทิศถูกทางแล้วนะคะ กุญแจหรือกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะ คือ การที่คุณ เห็นถึง คุณค่าของสินค้าบริการหรือถ้าเกี่ยวกับนามธรรมในตัวคุณ คือตัวคุณเองว่าคุณเห็นสิ่งนั้นชัดเจน คำว่าชัดเจนตรงนี้หมายความเห็นชัดเข้าใจและลึกซึ้งในสิ่งที่คุณเห็น ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าจะเป็นพรสวรรค์หรือพรแสวงหรือเป็น ทัศนคติหรือความเชื่ออะไรต่างๆ ที่ เป็นตัวหล่อเลี้ยงหล่อลื่นชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่ มันจะทำให้การตลาดคุณทำเนี่ยมันมั่นคง เพราะอะไรก็ตามที่มันไปลิงก์กับสิ่งที่คุณทำไปลิงก์กับสิ่งที่คุณ เขาเรียกเป็น mindset ตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณทำสิ่งนั้นด้วยความมั่นใจ เมื่อมีความมั่นใจไม่ว่าอะไรจะทักเข้ามา คุณมีความมั่นใจ คุณมีความเชี่ยวชาญ มันมั่นคงแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะคะทำอาหารที่หญิงทำอาหารได้แปลกๆ เวลาเจอสถานการณ์แปลกๆ หรือไปที่วัตถุดิบน้อยมาก มีแต่ผักหรืออาจจะมีแต่ของบางชิ้น คุณก็ยังคงมีความมั่นใจ ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ไม่เคยทำอาหารหรือทำไม่เป็น เขาจะมีความกลัว เพราะของที่เขาควรจะ ทำหรือคนที่เขียนในตำราที่เขาอ่านมา มันไม่มี แต่สำหรับคุณที่มีความเชี่ยวชาญแล้ว คุณทำได้ ไม่ว่ามีอะไรนิดหน่อย คุณก็สามารถทำได้ เพราะสิ่งนี้มันอยู่ในตัวคุณ สิ่งที่เป็น character หรือสิ่งที่เป็นลักษณะพิเศษอยู่ในตัวคุณเท่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณ ควรจะลองค้นหาว่า มีอะไรบ้าง เพราะทุกอย่างทุกท่านมีสิ่งที่ทรงคุณค่า มีสิ่งที่เป็นแก้ว ดุจมณีอยู่ในตัวคุณ เหลืออยู่ว่าคุณค้นหาค้นเจอไหม คุณเห็นไหม หรือเสียงจากข้างนอกมากบเสียงจากคุณ ซึ่งฉันเขียนในเล่มนี้นะคะ การตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดในเรื่องของ Sales Concept และ Accept และ Concept Sales นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมทั้งสอนในคอร์สการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดในเรื่องของการตลาดนะคะ นี่เป็นข้อที่หนึ่ง เป็นตัวสิ่งที่เขาเรียกว่าอยู่ใกล้ตัวคุณมาก คุณมองเห็นไหม ดิฉันยังไม่ได้กล่าวถึงคนอื่นนะคะ กล่าวแต่ตัวคุณที่คุณตระหนักรู้และมองเห็นไหม และถ้าคุณเองเริ่มมองเห็นหรือค้นหาในสิ่งที่คุณมีหรือคุณค่าที่คุณมี มันจะทำให้หัวใจของคุณเบาสบายและมีความมั่นคง และถ้าคุณมีความมั่นคง คือคุณมีความมั่นใจตัวเองใช่ไหมคะ คุณก็สามารถทำนู่นทำนี่ที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์มันออกมาเป็นได้ ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ก็ยังทำออกมาได้ตามความเชื่อของผู้ที่ทำตามความมั่นใจของผู้ที่ทำนี่คือแรงร้ายหรือแรงพลังที่ยิ่งใหญ่ในการทำการตลาดที่มั่นคงนะคะ แล้วข้อที่สองคืออะไรคะ ข้อที่สองความรู้สึก ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณมีอย่างแท้จริงนะคะทำไมฉันต้องเน้นคำว่าอย่างแท้จริง เพราะบางครั้งนะคะ เราก็ชื่นชมไปตามแฟชั่น เราชื่นชมไปตามเพื่อน ชื่นชมไปตามพ่อแม่หรือชื่นชมตามเราลูกหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดจากใจของคุณ มันไม่ impact มันไม่ชนตรงนี้นะคะ มันจะทำให้การตลาดที่คุณทำจากสิ่งเนี้ย มันจะติดติดขัดขัด มันจะเหมือนท่อน้ำที่โฟไม่เต็มที่ เพราะพลังของคุณยังน้อยอยู่ แต่ถ้าคุณรู้สึกอย่างจริงๆ รู้สึกซาบซึ้ง หรือรู้สึกว่ามันใช่พลังในท่อน้ำหรือในการที่จะทำอะไรคุณนี้มันจะเข้มแข็ง แล้วก็มีพลังมากๆ สามารถดันอุปสรรคทุกอย่างให้มันตีลังกาหายไป หรือแต่ตัวคุณ หรือแม้จะมีมากมาย คุณก็สามารถฝ่าวงล้อมตรงนั้นไปได้ นี่เรียกว่ากลศึกในการทำศึกสงครามนะคะ ในตาม ตามหลักของท่านซุนบูพิชัยสงคราม เรียกว่าการเตรียมพร้อม เราควรจะเตรียมพร้อมเสมอ ไม่ใช่ไปรอถึงจังหวะแล้วค่อยเตรียมตรงนั้นคุณหมดเวลาซะแล้วค่ะ เพราะโอกาสไม่ได้มีให้คุณตลอดไป ถ้ามันแวะเวียนเข้ามาใช้ให้เต็มที่นะคะ มันจึงจะเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเราจริงๆ ที่จะพัฒนาหรือเพิ่มพูนหรือสร้างสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เป็นเอกลักษณ์ของสินค้าคุณบริการของคุณ และทุกอย่างที่คุณสร้างและคุณทำจะกลายเป็นการตลาดหรือเป็นบุคลิกลักษณะของคุณ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแสดงการตลาดภายในของคุณสู่ภายนอกด้วยสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันผ่านแรงได้จากข้างในนะคะ นี่แอบสอนคอร์สเขาเรียกว่าการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตฉลาดรุ่น ที่สามนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ตอนนี้จะเปิดรับสมัครรุ่นที่สี่นะคะ สามารถสมัครได้เลยนะคะ แล้วมาเรียนพร้อมกันมาศึกษา แล้วก็มาจัดการหัวใจมาจัดการตัวคุณ มาจัดการให้คุณฟิกอยู่กับสิ่งที่ คุณควรจะเป็นนะคะ ไม่เอาเสียงนอกมาต่างๆมาทำให้คุณเซล้มหรือกลายไปในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกควรค่ะนะคะ พบกับดิฉันใหม่ค่ะ ดร.ม้อย ดร.pantipachanateนะคะ สวัสดีค่ะ